เกิดมาเพิ่งเคยเจอวารัตเปิดใจหลังพ่ายบัวขาวศึก World Fight ที่กัมพูชา ควันหลังศึก World Fight Tournament ระหว่าง ดำดอทคอม บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยที่ขึ้นชกกับดมิทรี วารัตนักชกชาวเบลารุสที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโช กัมพูชา เมื่อวันพุธที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปก่อนหน้านี้ว่าครบ สาม ยกกรรมการรวบรวมคะแนน พร้อมชูมือให้นักชกชาวไทยวัย สี่สิบ ปีเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้และหรือเป็นการหวนคืนสังเวียนอีกครั้งในรอบ สาม ปีหลังจากที่ติดปัญหาในเรื่องของการระบาดโควิด สิบเก้า อย่างไรก็ตามดมิทรี วารัตผู้ชกวัย สามสิบสาม ปีได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงไฟต์นี้ว่าไม่ค่อยพอใจกับสภาพพื้นเวทีกลางแจ้งที่ลื่นเนื่องจากฝนตกลงมารวมถึงการพักชกระหว่างยกที่กินเวลายาวนานถึง สาม นาทีเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์คลิปและข้อความว่าไปดูความยุ่งเหยิงกันขอย้ำผมไม่ได้หมายถึงผลการตัดสินแต่ขอพูดถึงสภาพอากาศและการพักระหว่างยกที่ยาวนานถึง สาม นาที ถ้าเกมการชกมียกที่สี่ผมก็พร้อมที่จะสู้ต่อเหมือนกันขอบคุณเพื่อนๆและครอบครัวและแฟนๆที่สนับสนุนผมมาตลอดนักชกแชมป์โลก ไอ เอฟ เอ็ม เอ เปิดใจสำหรับเกมการชกในไฟต์ดังกล่าวใช้กติกาคุณขแมคล้ายกติกามวยไทยออกอาวุธได้หมดหมัดเท้าเข่าศอกมีทั้งแบบสามยกและห้ายกโดยในหนึ่งยกจะแข่งขันกันสามนาทีพักยกละ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วแต่ทางฝ่ายจัดจะกำหนดแต่กับเกมการชกครั้งนี้ที่ช่วงพักยาวนานถึง สามถึงสี่ นาทีน่าจะเป็นเพราะเรื่องการโฆษณาระหว่างเบรกที่เข้ามาในรายการมากมายเหลือเกินหลังจากที่บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยเดินทางไปชกถึงกัมพูชาและได้รับเสียงตอบรับดีๆจากแฟนๆ